ทหารที่จับปืนปกป้องแผ่นดิน ถ้าตายในหน้าที่ ท่านจะได้ไปนรกหรือสวรรค์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านตอบชัดเจนครับว่า แม้การฆ่าข้าศึกจะเป็นบาป แต่จิตที่ยอมตายเพื่อปกป้องคนทั้งชาติ ถือเป็นทานบารมีอันยิ่งใหญ่ ตายแล้วไปไหน ท่านบอกว่าส่วนใหญ่ไปเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา หรือดาวดึงส์เพื่อเป็นทหารเอกคอยดูแลคุ้มครองบ้านเมืองต่อไป เพราะฉะนั้น วีรชนไทยไม่ได้ตายเปล่า ท่านคือเทพารักษ์ที่คอยปกปักรักษาแผ่นดินไทยครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ท่านได้ฟัง และชมคลิปอื่นๆได้ทางหน้าช่อง สาธุ